คือในสามคนเนี้ยคนนั้นดูมีภูมิฐานที่สุดแล้วอะคือถ้าไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยสอนได้หมดเลยอะ
หนูก็คณิตมั้งหนูห้องวิทย์คณิตมั้งมันก็เลยแบบ
นี่เด็กอย่างเธอห้องวิทย์คณิตเลยอย่างนั้นเหรอ
เอ้ ยใช่พี่อุ้ยมัธยมหนูก็เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะ
ตายจริงชินจิระได้ไหนวะ
ทำไมอะมันน่าเลยเชื่อขนาดนั้นเลยมึง
เนาะมันดูทรงมันเนี่ยมันไม่ให้เนาะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคนนะ
เออทรงมันไม่ให้เท่าไหร่
ดูแบบเป็นทรงแบบอีนี่นะวิทย์คณิตเหรอจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืม เออใช่ไหม
ใช่ปะ
มันดูไม่ให้เนาะมัน
ไม่
จริงๆนะ
แค่แบบดูทรงมัน
ให้อ่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่นะโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิงพอดีว่าเราเป็นแก๊งสาวสวยประจำโรงเรียนใช่ไหมคะคุณอาจารย์
หนูมาอยู่แก๊งนี้ได้ไง
อยู่ก่อนเราถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้วคุณอาจารย์เหมาะกับแก๊งนี้มากๆ
<laughs>
อ๋อ
เลยอุ้ยเขาบอกให้เราแนะนำตัวเฮ้ยเรายังไม่ได้แนะนำตัวแบบทางเป็นทางการ
อุ๊ย โอเคได้เดี๋ยว acting มา <coughs> สวัสดีค่ะ อาชีนะคะแบบว่าเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนนี้นะคะที่จริงแล้วก็เป็นคนที่รู้ตัวตั้งแต่ตอนเกิดแล้วค่ะว่าหน้าตาค่อนข้างดีแล้วก็นิสัยค่อนข้างเลิศแล้วก็การเรียนก็ไม่เป็นรองใครการส่งงานอาจจะมีช้าบ้างแต่สุดท้ายก็ส่งมีคติประจำใจนิดนึงนะคะว่าสวยสวยแล้วก็สวยค่ะเป็นกำลังใจให้นางฟ้าตัวน้อยคนนี้ด้วยนะคะต่อไปคนน่าจะ
สวัสดีค่ะ DrakiKona ไม่รู้เป็นนักเรียนดีเด่นไหมแต่ค่อนข้างรอบรู้นะคะรู้ทุกอย่างยกเว้นไม่รู้ทำไมตอนการเมื่อมาอยู่ในแก๊งนี้
รู้ ต้องรู้
อ้าวรู้เหรอ
สวัสดีนะคะก็เป็นนางฟ้า Lilibelle ปกติเนี่ยค่อนข้างจะเป็น นักเรียนสุดแสนจะเรียบร้อยนะคะครูมาจากเทือกเขาแห่งสายลมอันบริสุทธิ์นะคะโดยปกติบริสุทธิ์
บริษัท
ก็ค่อนข้างบอกว่ากีฬาอาจจะไม่ค่อยเก่งมากนะส่งงานก็ไม่เก่งเหมือนกันแต่ว่าเรื่องพลังนี่สูงส่งมากเลยนะคะ
เบียวสูงส่งมากๆเลย
ไม่ ได้เบียวสูงส่งลิลลี่ปลอมมากครับโอ้โห
อ๋อ ฮะ เรียบร้อยเหรอเรียบร้อยกี่โมงอะเธออะ
ปกติก็นั่งพับเพียบร้อยพวงมาลัยพับผ้ารีดคนได้เจอ
เฮ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าแบบแค่มองตาโคนั้นแล้วก็เหมือนมีเพลงลอยมาเลยแบบฉันมาทำอะไรที่นี่
เห็นคนได้จังเรารู้สึกละอายใจในตัวเองมาก
ฉันมาทำอะไรตรงนี้ ไม่เป็นไรนะโคนะจังเดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะปกป้องเธอเองอะ
ไม่เป็นไรหนูเอาตัวรอดด้วยตัวคนเดียวได้ตัวคนเดียวได้
<laughs> น้องไม่ต้องการใจ
นี่จะอยู่เป็นเพื่อนลี่ไม่ใช่เหรอ
เออแม่อยากแบบว่าพี่ย้ายข้างแล้วอยู่ข้างเมลี่แล้วดูน่าจะแบบว่าไม่ชนะอยู่กับโคนะดีกว่า
ไม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงดูไม่ชนะตรงไหน
หมายความตามที่พูดอะใช่
อ๋อ
พี่ก็ไม่ชนะเหมือนกันนั่นแหละนะ ช่วงตอบคำถามใครคือดอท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 ที่สุดในแก๊ง
ใครคลือและคืออะไรอ่ะใครคลือ
ลิ้นมันไปเอง
อืม
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้แค่หัวข้อหรือเปล่าแบบว่าใครคือที่สุดใน
ใช่หัวข้อนี่ไง
ใช่
แกงโอเค
ไปอันแรกใครน่าจะโดดเรียนบ่อยที่สุด
อันแรก ลิลี่
ทำไมเป็นหนู
ไม่เอาพี่ชิงตอบเร็วไงคือเรา
เฮ้ย
ใช่น่าจะ
ชิงเราเป็น
สาบาน
ลิลลี่
นักสู้
ได้หนูไม่เคยโดดเลยนะ
โอ้
ดูทรงแล้วเหมือนจะโดด
เฮ้ยหนู
ใช่ไหมโคนะ
จำว่าได้ว่าไม่เคยโดดเรียนเลยนะถ้าหนูโดดเรียนหนูก็โดนหมามากระทืบ
พี่ก็ว่างั้น อ๋ออ๋อที่ไม่โดดเพราะว่ามีแม่คุมพฤติกรรมอยู่เหรอ
อ๋อ คืออยากกระโดดอยู่
ถ้าช่วงมัธยมก็ไม่เคยแต่ว่าถ้า <laughs> ก็มีบ้างนิดนึง
ก็มีบ้าง
อ่ะ น่าก็มีบ้าง
วิชาหนึ่งบอกว่าเขาห้ามโดดเกิน
สามรอบปะ
สามรอบโควต้า
ก็เลยใช้โควต้าครบหมดเลย3รอบใช่ไหม
ไม่ครบ ถูกเพราะว่าลิลลี่บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์เสียใจอาจารย์อุตส่าห์ให้โควต้ามาแล้วต้องใช้ให้หมด
เฮ้ยแค่บางวิชาเท่านั้น
แค่บางวิชา
แต่ถ้ามีสอบก็จะรีบมาเป็นพิเศษ
ฉันเข้าใจได้ ไม่รีบมาก็ไม่ได้สอบสิ <laughs> ไม่ได้
<laughs>
สรุปคือข้อนี้ก็คือลิลลี่โดดบ่อยสุดนะคะทุกคนใช่
แล้วเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ก่อน
เป็นเกณฑ์ที่ว่าเธอคือลิลลี่
มีสองคนตอบชื่อเดียวกัน
ใช่อ่ะสองคนตอบชื่อเดียวกันเลยนะ
เฮ้ย พี่คนละจังไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยนะไม่เคยนะ
ไปข้อถัดเป็นกา
มีดูคือในสามคนเนี้ยคนนั้นดูมีภูมิฐานที่สุดแล้วอะคือถ้าไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยสอนได้หมดเลยอะ
คนเราก็ต้องมีบางอันที่เราไม่ถนัดนะ
ถ้าเกิดแบบว่าพี่ๆถนัดเหรอ
หนูก็คณิตมั้ง
อ๋อ
คณิตศาสตร์จ้า
พี่แพ้ท้องแล้วเหรอ
พี่แพ้คณิตศาสตร์พี่เกลียดตัวเลขอะแม่สูตรคูณเดี๋ยวพี่จะลองท่องสูตรคูณแม่สองให้ฟังเอาปะ
อ่า
2 0 0 2 1 2 2 4 2 2 6 2 4 8 2 5 4 2 6 2 2 7 4 2 8 26 2 9 28
แป๊บนึง 28 26มาจากไหนเนี่ย
เอ๊ะไม่ใช่28 26เหรอ
8 2 16
8 2 16
เอาเป็นว่าช่างมันเถอะทุกคนใช่อะช่างมันเถอะทุกคน
แล้วคนน่าจะวิชาไหนหลักๆอ๋อเท่าไหร่
ภาษามั้ง เพราะคณิตก็ไม่ชอบ
มีคนนอกคอกแล้วคนนั้นเราเหมือนกันเราไม่ชอบคณิตเหมือนกันอะและลิลลี่ก็คือแค่เลขเหรอมีอะไร
หนูใส่หนูห้องวิทย์คณิตมั้งมันก็เลยแบบ
นี่เด็กอย่างเธอห้องวิทย์คณิตเลยอย่างนั้นเหรอ
เอ้ ยใช่พี่อุ้ยมัธยมหนูก็เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะ
ตายจริงชินจิระได้ไหนวะ
ทำไมอะมันน่าเลยเชื่อขนาดนั้นเลยมึง
เนาะมันดูทรงมันแบบมันไม่ให้เนาะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคนนะ
เออทรงมันไม่ให้เท่าไหร่
ดูแบบเป็นทรงแบบลิลลี่นะวิทย์คณิตเหรอจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืม เออใช่ไหม
ใช่ปะ
มันดูไม่ให้เนาะมันแค่
เฮ้ยจริงๆนะ
ไม่ให้อ่ะ
แบบดูทรงมัน
ไม่น่าใช่คนนะอะ
ไม่น่าใช่พี่เลยนะคนที่มาสุดท้ายจะเป็น
เฮ้ยใครอะ
เออ
ไม่อะ
คือวันนี้จะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะวันนี้เรามีนัดกันเพื่อที่จะมาเจอทุกคนแบบนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาเนี่ยเป็นประเภทแบบว่าต้องมาก่อนที่จะเริ่มงานประมาณ10
อืม
ถึง 20 นาทีนี่มาคนแรกสักพักก็จะมีคนนะจังตามมาแล้วก็จะมีเด็กคนหนึ่งที่มาคนสุดท้ายอ่ะ
อืม
มันกำลังแซ่บกับมาม่าเกาหลีอยู่
เอาล่ะข้อนี้ขอตอบว่าลิลลี่ค่ะทุกคน
เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
เฮ้ยทุกคนไม่เคยมาสายเลยอะกาโลมันจะเป็นไปได้ยังไง
เคยแต่ว่ามันไม่บ่อยอ่ะ
พอบ้างแต่มันเอาบ่อยสุดไม่ใช่เหรอ
นี่ไม่ครั้งนี้ก็แค่นิดนึงไงแต่ครั้งอื่นก็ไม่
ใช่อ่ะ อ่า
ไง
หนาหรือคโด
นะ ใครคือคนที่เข้าห้องสมุดแต่ไม่เคยยืมหนังสืออุ้ย
อ๋อพวกที่เข้าไปแล้วก็ไปนอนไปอะไรในนั้นนี่นะ
อ๋อ
อ่า
หนูยืมตลอดนะแต่เป็นหนังสือการ์ตูนอะ
ของพี่จะเป็นแบบว่าคือเข้าไปตามเพื่อนเห็นเพื่อนยืมก็เลยกลัวอายเพื่อนก็เลยยืมตามเพื่อนไปเฉยๆแต่ไม่ได้อ่านอะ
อ่า แล้วคนน่าจัง
แล้วก็ นั่นสิคนนั้นจะมีไหม
เขาเป็นแก๊งบรรณารักษ์น่ะ
โอ
เฮ้ย
้
ก็เลยถึงได้รู้ไงว่าเข้าไปแต่ไม่ยืมก็เลยอ๋อพวกนั้นสินะ
เอ้ยอยากเก่งเลย
<laughs> มันมีจริงๆใช่ไหม คือไม่เคยแต่แทบไม่เคยก้าวเท้าไปห้องสมุดเลยนะจริง
หนูไปประจำหลังเลิกเรียนเพราะว่าหม่าม้าชอบมารับช้าก็เลยจะไปแอบแมงที่ห้องสมุดบ่อยแล้วก็จะยืมกลับมาตลอดแบบสองเล่มสามเล่ม
ๆอ่า อืม
อืม
แล้วก็บรรดารักไม่น่าชอบหนูอ่ะเพราะว่าหนูอ่ะชอบยืมหนังสือใช่ไหมถ้าสมมติว่าเขามี
อืม
limit ว่าวันนี้ยืมได้ประมาณสองสามเล่มอ่ะแล้วหนูอยากยืมมากกว่านั้นแล้วพรุ่งนี้ก็กะว่าจะมายืมเล่มถัดไปหนูก็จะเอาหนังสือเนี่ยไปเอาไปซ่อน
อ่า ใจจริง
เอาไปซ่อนอยู่ในมุมต่างๆแล้ววัน
หรอ
เอาล่ะโคนะ
ถัดมาก็ค่อยขุดออกมา
ของหนูถ้าเป็นอย่างนั้นอะคือแจ้งได้แล้วเดี๋ยวหนูซ่อนให้เก็บไว้ให้
คนน่ารัก
อุ้ย
อุ้ยจริงเหรอ
ได้เหรอ
เออ
ก็น่าจะเป็นพี่ชีไปนะ
อ๋อใช่แหละ พี่แบบว่าจะเป็นพี่ละกันข้อนี้
<laughs>
ใครคือคนที่ชอบแอบกินขนมในคาบเรียนแอบกินเหรอ
พี่ชีผมตอบพี่ชี
นี่ถึงฉันจะกินไรๆแต่ชิ้นนี่มันไม่ใช่คาบเรียนกันหน่อย
พี่แอบกินกล้วยได้ไร
เอ่อ
แต่ฉันบอกว่า
ลิลี่
ไม่นะหนูรู้สึกว่ามันไม่เนียนอะ
ก็เลยไม่แอบก็เลยกินตรงๆ
ไม่
เอาจริง
ใช่ปะ
กินเลยผมเลยเลือกที่จะไม่กินเลย
อ่ะ
ๆเอาแย่แล้วเอาทำไมไม่กินเนี่ยเอา
ใช่
เอางั้นเหลือพี่ชี่นะถ้างั้น
ในคาบเรียนเหรอถ้าเกิดอิงจากตามที่ตอนเด็กๆไม่เคยแอบกินขนมแฮะเพราะว่ามันกินไม่ได้อะอาจารย์มองอยู่อะ
ใช่ป่ะพี่มันกินไม่ได้อ่ะ
คือถ้าเกิดทุกคนลองนึกภาพนะห้องเรียนจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเธอเข้าใจปะมันก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะอาจารย์หันหน้ามาเขาก็เห็นแล้วว่าแกแกะขนมยัดใส่ปาก
จริงอืม
เออ ส่วนมหาลัยถามว่าแอบไหม
ของหนูมีแค่ลูกอมแฮะเพราะว่ามันจะหลับ
มีบ้าง ลูกอมของพี่จะเป็นเคยกินอยู่แต่มันเป็นบ๊วยอ่ะมันก็จะแบบแก้ง่วงอ่ะเพราะว่าไม่เคี้ยวอะไรมันก็จะอยู่ไม่ได้
หนูว่า บทก็น่าจะเป็นแค่แบบช่วงก่อนมหาลัยแหละ
อืม
แล้วสรุปใครแอบกินนะพี่
แต่ เอาจริงๆก็
ไม่มีไหม
พี่ไม่ค่อยอ่ะ
เรากินกันตรงๆไงไม่เคย
คนนักจังเคยไหม
คนนั้นไม่น่าจะเคยมันไม่มีโอกาสอ่ะ
ค่ะ
วิ
มันไม่ค่อยได้กินด้วย
เป็นแก๊งนางฟ้าเด็กเรียนเนี่ยอันนี้
ตายจริงประโยคนั้นออกมาจากปากเราได้เลยเหรอลิลลี่
เอาไม่ได้เหรอ
แอบหลับไหมหรอคือเคยแต่ว่ามันไม่ได้มีบ่อย ยกตัวอย่างเช่นตอนที่พี่ง่วงมากๆ ระหว่างรอเพื่อน present เราก็หลับไงอันนั้นก็นั่งหลังห้องเลย
คนนักจังเคยแอบหลับไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
นึกภาพคนนะจากแอบหลับไม่ออกในห้องเรียน
หนูตลอด
อย่างคนนั้นนี่นะแบบว่าแบบสามารถเรียกตัวเองเป็นเด็กเรียนได้ไหมของคนนะ
ก็ได้มั้งเพราะนี่ชอบเรียนนะเพราะนี่ชอบเรียนนะ
อืมอืม
คำนี้
อ้าว
ลิลลี่ลิลลี่อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ถึงเห็นดูแบบเนี้ยดูก็ไม่ได้ชอบเรียนขนาดนั้นผมให้แค่วางวิชาแล้วกัน
ใช่อะบางวิชายกตัวอย่างเช่นวิชาพละอะไรอะชอบมากเลยอะพละเพราะว่ามันออกไปข้างนอกคือพี่เหมือนหมาอะพี่เป็นคนที่ชอบธรรมชาติอะพี่ชอบแบบว่าเอาเท้าไปแตะหญ้าไม่ชอบนั่งอยู่ในห้องเรียนอะแต่มีอีกวิชาหนึ่งที่พี่ชอบนะหน้าตาดูไม่ให้แต่ว่าพี่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์มากตอนที่ได้ทดลองอะไรแปลก
เออโอเค อ่า
อ๋อ
ไอตอนทดลองมันก็สนุกนะ
ๆแต่พอต้องอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเท่านั้นแหละ
ใช่ไอตอนจดกระดาษขาวอะพี่ไหนลองตั้งดูซิอันไหนเป็นตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุม
ตายอะฉันตายอะ
อะไร ไม่อยากบันเทิงเลย เมื่อแก๊งนางฟ้ารับบทครูหนึ่งวันใครจะสอนวิชาอะไรเมื่อก่อนหนูเคยเรียนห้องภาษาหนูเคยเรียนภาษาพม่าแล้วนะ
ภาษาพม่าสวัสดียังไง อะ
มิงกะละบา
มิงกะลาบา
เออก็ได้แค่นั้นเลยพี่มันเรียนแค่เทอมเดียวอ่ะ
ของพี่ตอนนั้นก็จะเป็นเลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นถ้าเกิดเป็นภาษาที่สามอะนะที่เขาให้เรียนอะเซนเซของโคนะจังเขาแบบมีอย่างงี้ป่ะด้วยความที่เซนเซเขาเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะชอบคิดชื่อเขาเรียกชื่อเรายากเขาก็เลยจะตั้งชื่อให้เรารู้ไหมชื่อของพี่ชี่คืออะไรแบบว่าเหมือนตามหนังสือเรียนแหละชิอากิโกะ
อ๋อ
หน้าตาดูไม่น่าจะเป็นอากิโกะได้เลยอะจริงๆนะทั้งหมดเลย
อากิโกะแปลว่าอะไรอ่ะ
มันแล้วแต่คำเขียนปะโกะแปลว่าเด็กอะมันดูเป็นชื่อ standard เช่นอากิโกะยูตะอะไรอย่างเงี้ยทรงๆที่มันเป็นชื่อโหลๆหน่อยอะ
อ่า
ให้อารมณ์แบบหนังสือเรียนภาษาไทย
อะไรเงี้ย
มา
ต้นกล้ามาลี
อ่าใช่ใช่
มาลีมาอะไรเนี่ยเหมือนกันเลย
ใช่
อ๋อ feel แบบนั้น
ใช่